แอบนอนพักเอาแฮง พักเอาแฮงจักเบิดหนึ่งครับ เอ้ย มาดำเบี้ยครับมื้อนี้ พอดีน้ำมันแห้ง เขาเจ้าก็เลยเปิดน้ำ เปิดน้ำเพื่อที่สิ ดินมันแห้ง มันเหน็บเบี้ยบ่ลงนะครับ ให้เปิดน้ำเพื่อที่เหน็บเบี้ยอีก ก็เลยเข้ามานอน นอนหลบ นอนพักอยู่ต้นบักกะโดน้อย นี่นะครับ เหนื่อยนักก็พักหน่อย พู้นนะ ซุมหนึ่ง พักก็กำลังหากินหยังกันพุ้น กินส้มกินหยังกันแล้วครับพุ้น กินหยังเนาะซุมนี่ ซูมเบิ่งกันนะ กินบักม่วง บักโม่บ่ โอ้ กินบักแตงโม แขกสอง นอกนั้นก็คนไทย ลมเย็นเย็นพี่น้อง เย็นดีมื้อนี้ นี่นะครับ ชีวิตแรงงานไทยเฮา สู้ครับ <laughs> แดดสุดยอด ไคแน่ได้เข้าฮ่มพักจักเบิดหนึ่ง บ่ถึง 20 นาทีดอกครับ เปิดน้ำ พอดินมันซุ่มมันปัก เฮาเหน็บลงพื้นได้ ก็สิได้ออกไปเฮ็ดอีกแล้วครับ เดี๋ยวก็ได้ปลูกแล้ว เดี๋ยวเขาก็มาปาดฮากมันแล้วก็เอาไปดำลงแปลงแล้วครับ สำหรับสตรอเบอรี่ นี่ครับ มาป่าเบี้ยมื้อนี้ ป่าพันธุ์ เหน็บเบี้ย หลบทางไหนแน่บุนี่ แต่ละคนบ่เห็นซ้ำ ต่างคนต่างหลบ ครับผม ส่ำนี้แหละครับ อัปเดตชีวิตแรงงานไทยให้เบิ่งซื่อครับ บ่มีหยังหลาย สวัสดีครับ